อุ้ย สุกแล้ว นี่สุกแล้ว <laughs> ลงมาแล้ว นี่สุกแล้ว เราจะผ่า โอ้ โอ้ ดู จะสุก ดู ไม่ดูกันเลยเนี่ย ไป เราจะไปผ่ากัน เราจะไปผ่าดูเนื้อกันข้างในนะคะ ผ่าตรงนี้ดีกว่า มา ผ่าตรงนี้ ดูสิ อันนี้เป็นปีที่สอง เดี๋ยวไปเอามีดมาก่อน อ้าวจึง อุ้ยมัน มันเน่าแล้วนี่ เฮ้ย ขนุนอะไรไม่มี ไม่มี ไม่มีอันนั้นเลย ไม่มี ดูสิ อะไรเนี่ย ดู ขนุนอะไรวะเนี่ย ขนุนอะไร มันเหี่ยวแดดหรือเปล่า ไม่ได้ดีสักปี มันจะมี <laughs> นี่ดูกันนะ มันมีไหม ขนุน ฟัน ฟันอะไร <laughs> ฟันใหญ่ ขนุนฟันใหญ่ ไม่มีบัว อะไรเนี่ย ฮะ เพราะว่าเบิ่งขนุน เพราะว่าบักมี่ บักมี่พันอย่างนี่ เดี๋ยวจะชิมลองดูนะ เนื้อมัน ซีซีดมาก ชิมดูก่อน หืม หวานอยู่นะ หวานอยู่นะ พัน พันไรบัว <laughs> ขนุนพันไรบัว <laughs> ดูต้นนู้น ดู คิดว่ามันจะมีบัวไหม มา อีลูกบนนี้คิดว่ามันจะมีมีบัวไหมเนี่ย หรือจะเป็นแบบลูกนี้ ดูดิ อืม เป็นอะไรวะ <laughs> อืม <laughs> ขนุนพันธุ์ไรบัว เออ ดูสิ แหวะ ขนุน อ่ะมาดูอันนี้ <laughs> อันนี้ไม่มีอย่าเอาไปเอาไปให้บัว อันนี้ก็ไม่มี มีแค่ตรงนี้ เออ
มันไม่ได้ผสมพันธุ์ผสมเกสรมัน
อืม
มันก็เลยไม่ติดไง มันเลยแค่นี้ไง